หนึ่งคนไม่รู้ใคร
อะไร
ไม่รู้ใครก็ไม่รู้หนึ่งคน
ขี้เกียจทำอ่ะ ครูทำไมทำไมอังกฤษ ครูติ๊กต้องทำต้องแบบไม่ไหวอ่ะ
ก็ทุกวิชาเลยก็ ถ้าขี้เกียจมันก็จะงานดอง เยอะ แล้วก็เน่าไป อ่ะโอเคภาพขึ้นยัง ภาพขึ้นยังพีค
หนูตาย
ภาพขึ้นยัง
ไปนะไปนะไปนะ หนูมาดู แต่พอครูหนูมาดูในแชทว่าคุยอะไรกันเดี๋ยวหนูเข้าดูให้ อ้าวหมุนแล้วหนึ่ง ครูแป๊บนึงของหนูหมุน
ไม่หมุนนะไม่หมุน
ดูขึ้นมาเร็วๆดีขึ้นแล้วขึ้นแล้วค่ะครูขึ้นแล้ว
อ่าโอเคข้อหนึ่งลตีทำงาน ได้รับเงินเดือนเดือนละสามหมื่นสองพันบาท อ่าอันนี้คือเงินเดือนเนาะจ่ายค่าผ่อนบ้านเดือนละเศษสามส่วนแปดของเงินเดือนที่ได้รับ ที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว
อี
ละตี จะเหลือเงินค่าใช้จ่ายส่วนตัวเดือนละกี่บาท อ่ะข้อนี้ข้อนี้วิธีอะไร เออข้อนี้วิธีอะไร
ตอนนี้เหรอ ลบ
วิธีลบดูจากตรงไหน
ลบใช่ไหม
ดูจากตรงไหน
ถ้าดีจะเหลือเงินค่าใช้จ่ายส่วนตัวเดือนละ
อืมก็
กี่บาท
อ่ะก็มีส่วนเพราะว่า
ดูแต่คำว่าเหลือค่ะครู
คำถามมันเป็นเหลือใช่ไหมคำถามนะ คำถามเป็นเหลือ มีวิธีลบเออ
ใช่
แล้วอะไรลบกันนะ อ่ะถือว่าวิเคราะห์ได้ถูกนะวิ คำถามเป็นคำว่าเหลือเนี่ยมีวิธีลบเออแล้วเอาอะไรลบกันล่ะ อะไรลบกันเอาแล้วช็อก
เออ สามหมื่นเฮ้สองพัน
อ่า
โอ้ยน้องเต๋อเออตายกว่าจะนึกออกมาได้
สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพัน ลบสามส่วนแปด
ลบเศษสามส่วนแปดนี่
ใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะว่า รู้ไหมทำไมถึงลบกันไม่ได้ส่วนใหญ่สิ่งที่จะลบกันได้ต้องเป็นหน่วยเดียวกันก็คือบาทเหมือนกันอันนี้มันบาทส่วนเศษสามส่วนแปดมันเป็นหน่วยมันเป็นอะไร
หน่วยอ่ะ
เศษสามส่วนแปดอ่ะ ด้านหลังมันเขียนว่า
เงินเดือนเปล่า ของเงินเดือนที่ได้รับ
เออ มันไม่เหมือนกันนะครับอ่ะของของวิธีอะไรมาดูคำว่าของเงินเดือนที่ได้รับ ของวิธี ลืมละของวิธีอะไรเพิ่งเรียนไปแล้วเนี่ยตอนเดือนที่แล้วอ่ะเพิ่งเรียนไปหมาดๆของวิธีอะไรครับของ อ้าวช็อกช็อก เพิ่งเรียนไปเนี่ย
ลืม
แหม ของไอ้หน้าที่ระบายสีอ่ะไอ้หน้าที่มีรูปนกรูปดอกไม้อ่ะวิธีอะไร
ของวิธีไม่คูณก็
วิธีคูณครับจำไว้เลยของวิธีคูณ
ไม่คูณก็หาร
ของเงินเดือนเงินเดือนที่ได้รับได้รับเงิน
หนูลืม
ได้รับเงินเดือนเท่าไหร่
เออ
เราได้รับเงินเดือนเท่าไหร่
หลายหน้าเลยนะเนี่ย
อืม มาแล้วฟิล์ม เราได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ เอา ทำอะไรอยู่นี่เราได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ละตี
ครูบีมของหนูมันหมุนแล้วอะ ของวิ
เป็นที่เน็ตแล้วล่ะ ไม่
มือ
หนู หนูตอบก่อนว่า ได้รับเงินเดือนกี่บาท
แป๊บเดียวครูของหนูของหนูมันเล็กอะ เดือนละสามหมื่นสองพัน
อ่า
สามหมื่นสองพัน
ก็แสดงว่าเศษสามส่วนแปดต้องไปคูณกับสามหมื่นสองพันก่อนนะครับแล้วค่อยมาลบตามที่พีคบอก
ได้ยิน
โอเคอ่ะ เพราะฉะนั้น มาดูที่วิธีคิด วิธีคิดเงินเดือนก็คือสามหมื่นสองพันบาทอ่ะเติมข้างบน นะโอเค ค่าผ่อนบ้านเศษอะไรส่วนอะไรนะ เศษสามส่วนแปด ของเงินเดือนนะครับแล้วก็ที่เหลือเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวอันนี้ก็คือคำถาม เนาะ คำถามก็ถามตรงนี้ วิธีการทำเนี่ย เราจะต้องหาค่าอะไรก่อน ระหว่างค่าผ่อนบ้านกับค่าใช้จ่ายส่วนตัว ค่าผ่อนบ้านกับค่าใช้จ่ายส่วนตัวหาค่าอะไรได้ครับ ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ใช้จ่ายส่วนตัว เท่าไหร่ เอาตกลง ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนะ
มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ต้องคิดจากค่าผ่อนบ้านก่อน
เออต้องคิดจากค่าผ่อนบ้านก่อนอ่ะบรรทัดแรกเขียนเลย ค่าผ่อนบ้าน นะครับเศษสาม
ค่า
เศษสามส่วนแปดของเงินเดือน
ผ่อนบ้าน
อ่ะของคือวิธีคูณเงินเดือนเท่าไหร่ครับ สามหมื่นสอง พัน อ่ะก่อนที่จะไปคูณเราต้องตัดก่อนอะไรตัดกันได้ อะไรตัดกันได้ครับ ว่ามันเขียน
เน็ตกระจกที่
มันเขียนหรือยังเนี่ยฮะ
ที่จะอยู่ก็ไม่มีจะอยู่ นั่งหลังบ้านก็ได้ปะผูก
อืม
แล้วครูหนูย้ายที่ก่อน เรียนในห้องกระจอกเกิน
เอาตกลงอะไรตัดกันได้
มันไม่มีอ่ะ เอ้า
มี
ตายนี่
มีอ่ะอันที่ตัดกันได้อะ
อะไรอ่ะ
อะไรตัดกันได้ เลขล่างต้องจับคู่กับเลขบนอยู่แล้วอะไรตัดกันได้
กับสิบสอง
อะไรนะ
แปดกับสิบสอง
เออแปดกับสามหมื่นสองพัน นะครับ เวลาตัดถ้ามันมีศูนย์เยอะๆเราไม่ต้องมองศูนย์ก็ได้แปดอะไรสามสอง แปดอะไรสามสองแปดสี่ใส่สี่แต่ทีนี้มันเหลือเลขศูนย์อยู่อีกกี่ตัว
แปดสี่
เหลือเลขสี่ หลังเลขสี่มีศูนย์อีกกี่ตัว
มีศูนย์สามตัว
อ่าสามตัวแสดงว่าตัดได้สี่พันนะครับอ่าเขียนบรรทัดใหม่ ก็เหลือ เศษสามส่วน หนึ่ง คูณกับ สี่พัน สี่พันถ้าไม่ถ้าคิดไม่ออกก็ส่วนหนึ่งก็ได้ นะครับ อ่าคูณกันได้เท่าไหร่ เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน
สี่สิบสอง
ฮะเศษสิบสอง
หนึ่ง
เวลาคูณเลขที่มีศูนย์เยอะๆใส่ศูนย์ไปก่อนสามตัว เราเลขข้างหน้ามาคูณกันสี่คูณสามเป็น
หนึ่งหมื่นสองพันสี่
อ่า
หนึ่ง
ส่วนหนึ่ง อ่าส่วนหนึ่งจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้เพราะฉะนั้นตอบค่าใช้จ่าย ผ่อนบ้านหนึ่งหมื่นสองพันบาท โอเค อ่าทีนี้วิธีคูณจบไปละเหลืออีกวิธีหนึ่งคือวิธีอะไรนะ
ลบ
ลบ เอา ค่าอะไรเป็นตัวตั้งวิธีลบเนี่ย เราต้องเอาเลขไหนมาเป็นตัวตั้ง
ห้า
ไม่เอาเลขไหนเป็นตัวตั้ง เหลือวิธีลบครับ
เลขไหนวะ
ดูโจทย์อะเหลือเลขอะไรเอามาเป็นตัวตั้ง ตอนแรกเรามีเงินเท่าไหร่
มีเงินสามหมื่นสอง
อ่าเราต้องเขียนว่าอะไร หน้าคำว่าหน้าเลขสามหมื่นสองเนี่ย
เงินเดือนเดือนละ
อ่า ละตีมีเงินละตี มีเงินเดือน สามหมื่นสองพันบาท จากนั้นบรรทัดที่สองเขียนว่า ค่าผ่อนบ้าน อันนี้เราคิดแล้วเนาะ ค่าผ่อนบ้านเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
อ่าหนึ่งหมื่นสองพันบาทก็เอามาลบกัน ง่ายมากสามหมื่นสองพันบาทลบหนึ่งหมื่นสองพันบาทถ้าลบไม่ได้ สงสัยต้องตกชั้นกลับไปปหนึ่งใหม่
ก็เหลืออยู่สองหมื่น
เหลืออยู่สองหมื่นบาท อ่าบรรทัดที่สามเอาคำถามมาเขียนครับเขียนว่า ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ก็เหลือสองหมื่นบาทเห็นไหมง่ายจะตาย ชึบ โอเคก็ตอบเลยครับสองหมื่นบาท
ค่าผ่อนบ้าน
เนี่ยถ้าหนูเตรียมพร้อมมันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแต่ถ้ามัวแต่ลีลาหาที่นั่งเนี่ย <laughs> ก็จะนาน
เอาครูในห้องมันเน็ตเน็ตมันช้าไงแล้วฟังไม่รู้เรื่อง
เออไม่เป็นไร ก็ทีหลังจะได้รู้ว่าตรงนั้นเน็ตมันไม่ค่อยดี วันนี้ไม่มีเสียงไก่ขันแล้วอ่ะ
ปกติใช้แต่เน็ตบ้านตอน
เดี๋ยววันนี้แนนหายไปเลยนะ
วันวันนี้โชคดี
แนนมันหายไปเลยนะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้นี่มันหายไปเห็นแต่มันคุยผู้ชายที่ครู
เอาเหรอ ที่มันหายไปก็คือไปคุยกับผู้ชายหรอกเรา อืมโอเคข้อสุดท้ายมา เสร็จยังนี่
แล้วแป๊บหนูรอคำตอบก่อน
คำตอบยังต้องลอกอีกเหรอ
ใช่
หนูเป็นคนตอบเองยังต้องลอกอีกเหรอเนี่ย เปรมเสร็จยัง
ใช่
โอเคมาข้อสุดท้าย น้อยซื้อปลากระพง สองเศษสองส่วนห้ากิโลกรัมซื้อหมึกมากกว่าปลากระพงเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัม และซื้อหอยแครงน้อยกว่าปลาหมึกเศษสามส่วนสี่กิโลกรัม น้อยซื้อหอยแครงกี่กิโลกรัม ว้าวอันนี้ซื้อกี่อย่างนี่
เอ๊ะ เออ
อ่านี้ซื้อกี่อย่างครับ
สามอย่าง
ซื้อ
สามอย่างมีปลากระพงมีปลาหมึกมีหอยแครง ในสามอย่างเนี้ย เรารู้จำนวนกิโลกรัมของ สินค้าชนิดใด
ปลากระพง
ปลากระพงอ่าไปเขียนในช่องแรกสองเศษสองส่วนห้า แล้วรู้ของอันไหนอีก
ซื้อ ไม่มีมันซื้อมากกว่า
ไม่มีเลย คำถามก็ถามอะไร
ซื้อ น้อยซื้อหอยหอยแครงกี่กิโล
ฮะคำถามก็ถามหอยแครงนะครับ เออทำยังไงเราจะเอาจากปลากระพงเนี่ยไปหาหอยแครงได้ เราต้องหาอะไรก่อน ปลากระพงทำไงจะหาหอยแครงได้ เออ ต้องหาอะไรก่อนต้องหาอะไรก่อน ช็อกมันช็อกอยู่หรือมัน loading อยู่วะ เอาหาอะไรก่อน
หาปลาหมึก
เออหาปลาหมึก อ่ะปลาหมึกปลาหมึกมากกว่าปลากระพงอยู่เท่าไหร่
หนึ่งส่วนสอง
เศษหนึ่งส่วนสองอ่ะแสดงว่าเราต้องไปหาปลาหมึกก่อนนะครับเพราะฉะนั้น
หนึ่งส่วนสอง
ซื้อปลาหมึกอ่ะเขียนบรรทัดแรกเลย ซื้อปลาหมึก เราต้องไปหาปลาหมึกก่อน ปลาหมึกมากกว่าปลากระพงอยู่เศษหนึ่งส่วนสอง มากกว่าในวิธีอะไร
ซื้อหมึก บวก
อ่าวิธีบวกนะครับก็เป็น สองเศษสองส่วนห้า บวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง นะ นี่คือซื้อปลาหมึก อ้าวบวกกันทำไงก่อนนี่ ทำไงถึงจะบวกกันได้ ทำไมจะบวกกันได้ฮึ
อ้าวปลาหาย
เอาฝาหายเอา ทำไงจะบวกกันได้
หาเศษเกิน
หาเศษเกินได้เท่าไหร่ครับ สองคูณห้าบวกสอง
ได้สิบสองส่วนห้า
ได้เศษสิบสองส่วนห้าแล้วก็บวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง เศษสิบสองส่วนห้าบวกเศษหนึ่งส่วนสอง อ่าบวกกันได้ยัง
ยัง
ยังต้องไปหาคอลนอ คอลนอของสองกับห้า แม่อะไรครับ แม่แม่แม่
แม่หนึ่ง
แม่หนึ่งเพราะมันไม่มีแม่อื่นก็ได้สองกับห้าเหมือนเดิมอ่าวงเลขที่อยู่นอกกรอบให้หมดเอามาคูณกันเพราะฉะนั้นคอรนอก็คือสองคูณห้า คูณหนึ่ง สองคูณห้าเป็น
สิบ
อะไรอ่ะโอ้
อ่ะเพราะฉะนั้นต้องทำตัวส่วนให้เป็นสิบ นะครับ เศษสิบสองส่วนห้า เลขห้าเป็นสิบยัง
หนึ่ง
คูณอะไร
คูณสอง
คูณสองอ่าใส่วงเล็บให้เรียบร้อยต่อไปเศษหนึ่งส่วนสองคูณอะไรครับ
คูณห้า
คูณห้า อ่าใส่วงเล็บให้เรียบร้อย จากนั้นคิดในวงเล็บเขียนบรรทัดถัดไปสิบสองคูณสองเป็น
มันเรียนได้ ถึงหน้าสุดท้ายแล้วน่ะ
ยี่สิบสี่ส่วนสิบ บวกกับ เศษห้าส่วนสิบ อ่าทีนี้บวกกันได้ละบวกกันได้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเก้าส่วนสิบ
เศษยี่สิบเก้าส่วนสิบ อ่าอันนี้ก็คือปลาหมึกเนาะหน่วยเป็นอะไรนี่ปลาหมึก ยี่สิบเก้าส่วนสิบหน่วยเป็น
เลย
หน่วยเป็นอะไร
หน่วยเป็นกิโล
อ่ากิโลกรัมถูกต้อง อ่าทีนี้เราได้ปลาหมึกแล้ว ท่อนต่อไปเขาเขียนว่าอะไร ปลาหมึกเป็นยังไงกับหอยแครง
ปลาหมึก
หรือว่า
กว่า
อ๋อซื้อหอยแครงน้อยกว่าปลาหมึกใช่ไหมน้อยกว่าแสดงว่าวิธีอะไร
ลบ
ลบอ่ะเราเขียนเลยซื้อหอยแครง เอาอะไรเป็นตัวตั้งวิธีลบเนี่ย
ปลาหมึก
อ่าเอาปลาหมึกเป็นตัวตั้งนะครับ ปลาหมึกก็คือเศษยี่สิบเก้าส่วนสิบ ลบกับ น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่
น้อยกว่าเศษ
สาม
ส่วนสี่
โอเคถูกต้องอ่ะ ลบกันได้ไหม ยังลบไม่ได้นะครับหาคอรนอก่อน เศษ เลขสิบกับเลขสี่แม่ไหนหารได้ แม่อะไรหารได้สิบกับสี่
แม่สอง
ไม่สอง
แม่สองอ่ะ สองห้าเป็นสิบสองสองเป็นสี่อ่ะวงให้เรียบร้อย สองคูณห้าคูณสองเป็นเท่าไหร่ สองคูณห้าคูณสองเป็น
สิบ สองคูณห้าคูณสอง
ใช่ครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบ อ่าเพราะฉะนั้น
หน้าบ้านเปล่า
เพราะฉะนั้นทำส่วนให้เป็นเลขยี่สิบนะครับ มา เศษยี่สิบเก้าส่วนสิบอันนี้คูณอะไรครับ
คูณสอง
คูณสอง ลบกับเศษสามส่วนสี่อันนี้เศษสามส่วนสี่คูณอะไร
คูณห้า
คูณห้า โอเค ปลายทางละ ยี่สิบเก้าคูณสอง เป็นเท่าไหร่เอ่ย
สิบเก้าคูณสอง
ยี่สิบเก้าคูณสอง
ห้าแปด
ห้าสิบแปดส่วนยี่สิบ
เก้า
ลบกับสามห้าเป็นสิบห้าส่วนยี่สิบ อ่าลบกันได้ละเหลือเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสามส่วนยี่สิบ
โอเคหน่วยก็เป็น
หน่วยเป็นกิโลกรัม
โอเคเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตอบเลยสี่สิบสามส่วนยี่สิบเราก็ได้หอยแครงแล้วโอ้โหกว่าจะได้หอยแครงมากิน ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ โอเคครบสองหน้านะครับ การบ้านหน้าห้าแปดห้าเก้า เจอกันใหม่วันจันทร์ เวลาเดิมนะจ๊ะ
ถ้าตื่นทันนะคะ
ถ้าไม่ทันก็ ปล่อยผีแล้วทีนี้ไปทำเอาเองเลยไม่มีคลิปสอน ถ้าทำไม่ได้ตาย